สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์สำหรับคนรอรักเก่านะคะ ว่าคนรักเก่าของคุณมีโอกาสหรือมีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาไหมในเดือนเมษายนนี้นะคะ สถานการณ์ความคิดความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคนนะคะ ดังนั้นขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เรามาดูสถานการณ์คนรอกันดีกว่า เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์คนรอ 8 เหรียญนะคะ พยายาม move on เต็มที่ Ace of Wands มีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้อะไรมากมายนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายอะ คือเหมือน มันเป็นแฮงแมนต่อท้าย ช่วงนี้คุณอาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คน เข้ามาชอบคุณ เข้ามาหลงใหลในเสน่ห์อันสวยหล่อดูดีของคุณต่างๆนะคะ ตรงนี้ เข้ามาทางโซเชียลมีเดียนะคะ หรือเข้ามาทางเพื่อนก็ได้ เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่ง แฮงแมนคุณรู้สึกว่า มันยังไม่เป๊กอะ คุยได้นะ แต่ว่ายังไม่เป๊ก ยังไปต่อไม่ได้ บวกกับใจก็ยังนิ่ง ยังติดอยู่ตรงนั้น ติดอยู่กับอดีตตรงนั้น เหมือนพยายาม move on แต่ใจก็ยังอยู่นะคะ ใจก็ยังอยู่ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูสถานการณ์ คนรักเก่าของคุณนะคะ เขาเป็นยังไง ที่มีต่อคุณเนี่ย ที่มันแบบว่ามีอิทธิพลกับคุณ ที่คุณจะต้องรู้เนี่ย นะคะ Chariot 2ถ้วย Ace of Swords Page of Swords 5ถ้วยนะคะ เขาอะ ลังเลเหมือนกันว่าเขาจะอย่างอะไรยังไง หรือเขาเอง พุ่งไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า มีคนที่เขากำลังคุยอยู่นะคะ เดทอยู่ หรือดูใจอยู่ แต่ใจเขาก็ลังเล ไพ่ลังเลขึ้นมา2ใบ ลังเลเหมือนกัน ระหว่างคุณหรือรักใหม่ ก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะคบคนใหม่ 100% ถามว่าตกหลุมรักไหมก็ตกหลุมรัก ใจเขาที่มีต่อคุณก็เหมือนจะมีนะ แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูความรู้สึกอีกทีหนึ่ง ชาวธาตุลมนะคะ ค่อนข้างเด่น ธาตุลมในที่นี้จะเป็นลัคนาราศีดาวศุกร์นะคะ ที่อยู่ในกุมภ์เมถุนหรือตุลนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูซิ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เขายังรักคุณอยู่หรือไม่ เขารู้สึกยังไง Devil King of Swords 3ไม้เท้า 9ไม้เท้า 2เหรียญ เขายังมีพันธนาการ เขายังมีเยื่อใยอยู่ มันเกี่ยวข้องกับบุคคลที่3 เขาน่าจะเดทกับใครอยู่ นะคะ แต่เขาก็ยังมีใจให้กับคุณ หรือมันเป็นความ แบบว่าเป็นฟาร์มก็ไม่ได้ เป็นความรู้สึกแบบว่า เกี่ยวข้องกับ ผลประโยชน์บางอย่างนะคะ 3ไม้เท้าบุคคลที่มี3คน2เหรียญ คือเขาเนี่ยมีตัวเลือกแหละ ดูแล้วนะคะ มีตัวเลือก การคิดถึงของเขาอ่ะ มันเป็นการคิดถึงที่ มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ต่อไป คุณรู้สึกยังไงกับเขา Judgment นะคะ 5ไม้เท้า Queen of Cups The World เหมือนคุณอยากจะปล่อย เหมือนคุณอะอยากที่จะปลดปล่อย let it go นะคะ 5ไม้เท้า แต่มันก็เหมือนจะมีอะไรที่สับสนอยู่ในสมองแบบว่าในความคิดอยู่เหมือนกัน ว่าจะยังไง แต่8ไม้เท้าเนี่ย มากับ The World เนี่ย เมื่อคุณรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาเนี่ยนะคะ เนี่ย Judgment เหมือนกันได้รับรู้บางอย่างที่คุณควรที่จะได้รับรู้นะคะ คุณจะ let it go มันอย่างไวเลย จะ move on อย่างไวเลย นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูซิว่าเขาคิดกับคุณยังไง คุณในความคิดเขาเนี่ยเป็นยังไง 7ดาบ โอ้ย เดวิลขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ Nine of Swords เขาคิดกับคุณยังไง เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ เขามองไปทางไหน หรือ ไปเจออะไรมาแล้วไม่มีที่พักพิง เขาจะมองเห็นคุณอยู่ตรงนั้นน่ะเสมอเลย นะคะ เหมือนเป็นผลประโยชน์บางอย่างที่เขาได้รับโดยอ้อม หรือโดยตรงก็ตามนะคะ 7ดาบ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรตรงไปหรือลับๆ ก็ยังเจอคุณอยู่ตรงนั้น มันเป็นความไม่จริงใจชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ ขออินนิดนึง เพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคสำหรับ กันเลยนะคะ ใดๆก็ตาม แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าสถานการณ์ความรู้สึกหรือความคิดที่เปิดไพ่มาทั้งสองฝั่งเนี่ยนะคะ สามารถที่จะสลับกันได้นะ โอเค แล้วคุณมองเขายังไง ในเดือนนี้ ในที่ผ่านมาหรือว่า หลังจากที่เราห่างกันไปเนี่ยคุณมองเขายังไงไพ่เดท Hangman เหมือนคุณยอมรับกับการโอ้เหมือนจะยอมรับนะ กับการจบในครั้งนั้น แต่ก็ยังรู้สึกหวง ยิ่งเขามีคนใหม่ยิ่งรู้สึกว่าอยากที่จะครอบครองหรือว่าอยากที่จะแบบ ก็ยังยึดติดอยู่อะยังไม่อยากปล่อย ถึงแม้ว่ามันจะจบถึงแม้ว่าจะทำอะไรไม่ได้อยากคืนดี อยากรู้สึกว่าก็ยังรักอยู่ ก็ยังรักก็ยังรู้สึกดีก็ยังห่วงใยต่างๆและยิ่งมีเรื่องราวของการเล่นเกมของเขาซึ่งเขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณมีคุณค่าแต่แท้จริงแล้วคุณมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเขาต้องการผลประโยชน์บางอย่างจากเรา นะคะถ้าคุณปล่อยแบบเมื่อสักครู่ไปได้ The World 8ไม้เท้าเนี่ยคือแบบหลุดพ้นแบบอย่างไวเนี่ยมันก็จะดีกับชีวิตคุณอย่างมากเลยนะคะ <sighs> โอเค จะมีโอกาสกลับมาไหม จะมีโอกาสวนกลับมาไหมนะคะในเดือนนี้ ระหว่างกันกับคนรักเก่า King of Pentacles 6 ดาบ Knight of Pentacles มีโอกาสนะคะ แต่ว่าจะเป็นในลักษณะลับๆล่อๆลับๆซ่อนๆนะคะ หรืออย่างที่บอกว่าตัวเขามีใครอยู่แล้ว ใครใหม่ไปแล้วนะคะ การที่กลับมาคุยก็เป็นในสถานะที่เปิดเผยไม่ได้ หรือในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน หรือคุยแล้วมาหายหาย มาในลักษณะของผลประโยชน์บางอย่าง เมื่อฉันเหงา เมื่อฉันไม่เหงา ฉันจะไป อะไรอย่างนั้นนะคะ มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกไม่แฮปปี้ 9 ดาบ 10 ไม้เท้าที่ขึ้นมาตอกย้ำว่ามันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกจากเดิมอะ <coughs> จากเดิมที่คุณเริ่มดีขึ้น แล้วการวนกลับมาของเขาในลักษณะนี้ มันจะยิ่งทำให้คุณเหมือนจะแย่ลงด้วยซ้ำ นะคะ คุณจะยิ่งกังวล คุณจะยิ่งคิดมาก คุณจะยิ่งอึดอัดว่าฉันจะเอายังไงต่อไปดี ถ้า ต้องบอกก่อนนะ ว่ามันก็ไม่ใช่คลิปที่ จะแม่นยำสำหรับทุกคนอยู่แล้วถูกไหม เพราะมันไม่ได้เจาะจง ถ้าหากว่า มันเป็นเรื่องราวที่สอดคล้องกับเรื่องของ ชีวิตของคุณเนี่ย รู้สึกว่ามันตรงกับคุณเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ คิดดีๆ บางคนคู่ควรหรือไม่คู่ควรกับหัวใจของเรานะ ไพ่ความรักค่ะ Retreat Flirt Chemistry ระหว่างคุณสองคนน่ะ มันยังมีความรู้สึกที่ดึงดูดกันอยู่ ยังมีแรง ดึงดูดอย่างแบบว่า ที่บอกว่ามันเป็นเดวิลไงคะ เป็นเดวิล แล้ว flirt นี่ของเขาเข้ามาแบบ เข้ามาในเชิง <sighs> ก็คือการจีบ การที่ โปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์เข้ามาอ่อยอะพูดง่ายๆอ่อยๆไปๆอ่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะพูดแล้วคุณคนฟังอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเคก็ได้นะคะในคำนี้แต่ว่าพยายามที่จะดึงสติ ถ้าคุณอยู่ในสถานะหรือสถานการณ์แบบนี้นะคุณต้องมีสติมากๆเพราะว่าสิ่งแรกที่คุณจะต้องแคร์คือใจของคุณเองไม่ใช่ใจของคนที่เขาเข้ามาเล่นเราถูกไหมนะคะรีทีมันอาจจะถึงเวลาที่เรา จะต้อง มันจะดีกว่าไหม <coughs> ถ้าเรา ต่างคนต่างเดินในเส้นทางที่เราแฮปปี้นะคะ ซึ่ง คุณก็ลองคิดดูว่าใจคุณนะคะ มีค่าให้กับคนประเภทไหนเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ 12 ราศี ราศีใดมีโอกาสวนกลับมาหาชาวกันย์ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ เรามาดูเมษนะ เมษจะวนกลับมาไหมนะคะ ในเดือนนี้อ่ะเดวิล ยังมีโอกาสที่จะได้วนกลับมาแต่เป็นลักษณะของตัวเลือกนะคะ ตัวเลือก หรือผลประโยชน์บางอย่างเขาน่าจะมีตัวเลือกใหม่แล้วเขาก็เข้ามาเพราะว่าเขายังคิดถึงคุณ แล้วอยู่ในลักษณะของทางเลือกหรือตัวเลือกนะคะ ต่อไปค่ะพฤษภ พฤษภนะคะ จะกลับมาไหม9เหรียญ2เหรียญเขาไม่ชัวร์นะเหมือนกับว่าเขาแฮปปี้กับชีวิตปัจจุบันมีความสุขกับปัจจุบันของเขามากกว่าเขาลังเลว่าเขาจะกลับไปดีไหมหรือเขารู้สึกว่า ปัจจุบันมันก็ดีแล้วอ่ะ นะคะ ต่อไปเมถุน เมถุน2ไม้เท้า King of Swords หันหลังค่ะเขามองไปที่ข้างหน้า move on เดินหน้านะคะ ต่อไปกรกฎ กรกฎกลับมาไหมโอ้ยเดวิลอะไรเนี่ย The Star เขาเข้ามาอ่อยๆค่ะ เขาเข้ามาอ่อยๆเข้ามา แบบว่าหวานเสน่ห์มาเช็คเรตติ้งว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมต่างๆนะคะแต่ถ้าจะสานต่อหรืออะไรนะน่าจะนิ่งน่าจะไม่ได้มีการลงมือแก้ปัญหาหรืออะไรเลยนะคะตัดสินใจหรืออะไรไม่มีนะคะไม่ค่อยโอเค ต่อไปค่ะสิงห์ สิงห์จะกลับมาไหม 10ไม้เท้า Judgment นะคะ4ดาบเขายังนิ่งอยู่เขาพยายามที่จะปล่อยวางหรือปลดล็อก เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาของการ healing นั่นเอง ต่อไปกันย์ค่ะ กันย์จะกลับมาไหม Lovers 10 ดาบ 2 ดาบ The World นะคะ เขาพยายาม let it go นะคะ dating กับคนใหม่ๆ หรือคุยกับคนใหม่อยู่แล้วเขารู้สึกว่า มันเจ็บช้ำแล้วจากที่ผ่านมานะคะ ต่อไปค่ะ ตุลจะกลับมาไหม ตุลจะกลับมาไหม Strength Hierophant นะคะ 10 เหรียญ น่าจะไม่กลับมานะ เขาน่าจะมีคนที่เขาคุยแล้วเขาสบายใจกับปัจจุบันนะคะ เดินหน้าต่อค่ะ ต่อไปนะคะ พิจิก พิจิกจะกลับมาไหม Ace of Cup ไพ่เดท King of Cup นะคะ น่าจะมีการวนกลับมา การขอโอกาสหรือการกลับมาแต่ว่าจะช้าหน่อยนะคะ 6 ไม้เท้าก็จะช้าหน่อย ใช้เวลาช่วงปลายปลายเดือนเลยก็ได้นะคะ ต่อไปธนู ธนูจะกลับมาไหม 6 ดาบ Ace of Pentacles 5 ไม้เท้า เขาก็คิดอยู่ว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า แต่เขากลัวว่าจะมีเรื่องมีปัญหาทะเลาะกันอีก นะคะ แต่เขาคิดถึงนะ เขาคิดถึง move on แต่ยังคิดถึงอยู่ ต่อไปมังกร มังกรจะกลับมาไหม 7 ถ้วย คิดถึงค่ะ แต่เหมือนเขาเนี่ย จะมีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะคะ คิดถึงแต่เริ่มต้นใหม่ ต่อไปกุมนะคะ กุม Hermit Queen of Cup The World คิดถึงแต่เริ่มต้นใหม่ เหมือนกัน เขาพยายาม let it go นะคะ มีนค่ะ Page of Swords 7 ไม้เท้า King of Pentacles นะคะ กลับมาไม่ได้ค่ะ 1 ด้วยความที่ว่า มีอุปสรรคระหว่างกัน 2 อีโก้ ของกันและกันคำพูดหรือการจบกันด้วยคำพูดที่มันเสียดแทงกันต่างๆ ไม่พร้อมคุย ไม่พร้อมเข้าหน้าหรืออย่างไรก็ตามนะคะ โอกาสกลับมายังไม่มีเนาะ โอเคค่ะ คลิปสำหรับ ชาวกันย์ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ